วิธีนำตัวเราไปอยู่ในฉากแบบนี้ก็ทำกันยังไงนะ มือใหม่ก็ทำได้แบบง่ายๆ ตามครูหนึ่งไปดูเลยค่ะ
เข้าไปที่ CapCut เข้าไปที่บวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ ให้เราไปนำเข้ารูปภาพประมาณหนึ่งรูปเลยนะคะ คลิกเพิ่มค่ะ หลังจากนั้นมองไปบาร์ด้านล่าง เข้าไปที่อัตราส่วน ไปตั้งค่า เก้าต่อ สิบหก แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ และให้เราเข้าไปที่ภาพซ้อน ไปที่เพิ่ม overlay ให้เราไปนำเข้าคลิปฉากเขียวตัวนี้เข้ามาเลยค่ะ เพิ่มค่ะ และให้เราทำการขยายเขาให้เต็มหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เรามองไปบาร์ด้านล่าง ไปที่ Cut Out ค่ะ ไปที่ Chroma Key ให้เราเลื่อนวงกลมหน้าจอไปที่สีเขียวตรงนี้แบบนี้เลยนะคะ เข้าไปที่ความเข้ม ปรับความเข้มไปที่ สิบ ค่ะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ หลังจากนั้นให้เราคลิกไปที่รูปของเรา แล้วก็ลากไปให้พอดีกับคลิปวิดีโอเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนคลิปไปด้านหน้าค่ะ แล้วก็เลื่อนคลิปมาที่ สามจุดห้า เข้าไปที่แบ่งฉาก แล้วก็เลื่อนคลิปมาที่ เจ็ด แล้วก็เข้าไปที่แบ่งฉาก เลื่อนคลิปไปที่ สิบเอ็ด แล้วก็เข้าไปที่แบ่งฉาก แล้วก็เลื่อนคลิปมาด้านหน้าค่ะ ให้เราคลิกไปที่รูปก้อนที่สองนะคะ เข้าไปที่สไตล์ เราก็จะมาเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นยิ้มแก้มปีค่ะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วให้เราคลิกไปที่วัตถุก้อนที่สาม เข้าไปที่สไตล์ ตัวนี้เราจะมาเลือกเป็นนางฟ้าค่ะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ ให้เราคลิกไปที่วัตถุก้อนที่สี่ ไปที่สไตล์ ตัวนี้เราจะมาเลือกเป็นมังงะค่ะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วเราเลื่อนคลิปมาทางด้านหน้าค่ะ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่รอยต่อระหว่างภาพตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ หรือเรียกอีกทีว่า transition จะมีหน้าต่างขึ้นมาค่ะ ให้เราคลิกไปที่ mix แล้วก็ปรับไปที่ หนึ่ง วินาที ปรับใช้กับทั้งหมด แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ ให้เราเลื่อนคลิปมาด้านหน้าค่ะ แล้วก็กดย้อนกลับหนึ่งครั้ง ให้เราเข้าไปที่ตัวทีข้อความ ไปที่แม่แบบข้อความ ไปหัวข้อชื่อเรื่องค่ะ แล้วเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้ไปเลือกตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่ตัวอักษรนะคะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนข้อความได้เลยนะคะ เปลี่ยนข้อความได้ตามต้องการ พอเราใส่ข้อความที่ต้องการเสร็จแล้ว เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ
เราก็ทำการขยายเขา เราก็จัดวางให้สวยงาม แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วเราก็ทำการลากเขาไปให้พอดีกับคลิปวิดีโอของเราเลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปทำกันดูนะคะ ใครสนใจเรียนรู้ครูหนึ่งมีห้องสมุดเรียนฟรีพิมพ์สนใจ หรือใครอยากได้ฉากหลังนี้ทักครูหนึ่งมาได้เลยค่ะ